ผมพบคุณจันทรา ปทุมวัฒนเวทนะครับ เจ้าของร้านเพชรสวย ท่านก็ให้ความกรุณาให้ความรู้เรื่องเพชรนะครับ ก็เลยขออนุญาตนำมาเผยแพร่สักเล็กน้อย จริงๆท่านพูดไปเยอะนะครับ ผมก็อัดไว้แค่บางส่วนเท่านั้นเองครับ คุณจันทรา
ใช่ค่ะ จันทรา ปทุมวัฒนเวทย์ค่ะ
โอ้ครับเจ้าของร้านเพชรสวยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดกิจการขายอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดทั้งหมดร้านนี่ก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 ี่ร้านครับกี่เป็นร้อยร้านไหมครับ
ไม่เคยนับค่ะ
ไม่เคยนับเลยนะทำไมถึงทำได้ตั้งยี่สิบหกปีครับทำไมถึงทำอาชีพนี้ได้ตั้งยี่สิบหกปีครับชอบยังไงครับ
เราเราศึกษาเรียนรู้อะค่ะค่อยๆค่อยๆเริ่มต้นจากศูนย์
โอ้ โอ
อ่า
้
แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆค่ะ
เคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพอีกไหมครับ
ยังค่ะ
ยังนะโอ้นี่แต่อาชีพนี้นี่สุดยอดมาถึงยึดเป็นอาชีพไว้ตลอดนะขอบคุณมากเลยครับ
ยังค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดคนอยากจะทำธุรกิจนี้นี่มีข้อแนะนำยังไงบ้างครับเปิดร้านเพชร
ต้องต้องไปเรียนนะคะเรียนทฤษฎีให้เข้าใจ
โอ้ เรีย โอ้เรียนนานแค่ไหนครับ
อ่า ประมาณปีหนึ่งอะค่ะแต่ว่าโดยปฏิบัติเลยปฏิบัติมาสิบปีแล้ว
ปีหนึ่งเลยนะ โอ้
แล้วก่อนถึงถึงจะไปเรียนทฤษฎีค่ะ
ปฏิบัติยังไงมาสิบปีครับดูร้านเพื่อน
ฝึก ฝึกฝึกดูอยู่ที่จันทบุรีอะค่ะที่เราแต่งงาน้ไปแล้วก็ไปเรียนรู้จากช่าง
โอ โอ
ช่าง้แต่ละคนเก่งงานด้านอะไร
เรียนมาสิบปีด้วยตัวเองแล้วก็ไปเรียนอีกหนึ่งปีแล้วมาเปิดร้านยี่สิบหกปี
ค่ะใช่ค่ะ ด้วย ใช่ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาโอ้ตั้งแต่ยังสาวๆยี่สิบต้นๆเลยนะครับอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่แล้วมีข้อแนะนำว่าเปิดร้านนี่เปิดที่ไหนดีครับในตัวเมืองดีในห้างดีหรือตรงไหนดีครับ
ของของร้านของร้านเราถ้าเปิดอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ มันก็ไม่เสียค่าเช่าเออแล้วเราก็ได้ฐานลูกค้าเก่า
อ๋อ เออจริงนะ เออ
เออที่ครอบครัวเรามีค่ะเขาก็ช่วยกันแนะนำกันมา
โอ้ ลูกลูกค้าเก่านี่เออเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของลูกค้าทั้งหมดครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดี
ใช่ค่ะ
walk in เข้ามาเลยหรือจากเว็บไซต์หรืออะไรเฟซบุ๊กโอ
ก็เราทำจาก Facebook ค่ะอ่า
้
ค่ะ
โอ้เฟซบุ๊กอีกเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ประเภทที่เดินมาเฉยๆคงไม่ค่อยมีนะมีแต่ดูจากเฟซบุ๊กโอ้
น้อยค่ะ น้อยค่ะ ค่ะ
โอ้แล้วโปรโมทไงในเฟซบุ๊กครับเขาถึงมา
เออเราซื้อโฆษณาใน Google ค่ะค่ะ
ซื้อโฆษณาอ๋อซื้อโฆษณาด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้มันประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
อืม One.
ค่ะ
See แล้วเราจะส่องเห็นใน serial number
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
This is a good one.
ค่ะ
And
ค่ะ
arrow.
อันนี้คุณจะเห็นตัว arrow ค่ะ
อ่า eight arrow
ค่ะ ค่ะ
No, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yeah.
Nine.
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือตัว
มากี่ปีแล้วครับ
เปิดตั้งแต่ สองห้าสี่ศูนย์ค่ะ
โอ้โห
สี่ศูนย์
นี่ยี่สิบหกปีแล้ว
ค่ะ
อันนี้เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรครับ
เนี่ยค่ะบ้านบ้านเราขายอุปกรณ์แทงน้ำปั๊มน้ำ
โอ้ฮาร์ดแวร์
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มาขายเพชรโอ้แปลกมากเลยนะ
เรียนทางด้านนี้มาโดยตรง
เรียนทำเพชรเลยครับที่ไหนครับ
ค่ะ เรียนที่สถาบัน G เอ S G S ค่ะ
โอ้เหรอครับโอ้ขายตรงนี้เสร็จแล้วก็เลยมาอ่ามาพอเรียนเสร็จก็มาเปิดร้านเลย
ที่ศรี อันนี้คือบ้านครอบครัวเรา
โอ้
ค่ะ
สุดยอด
S G H อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อเพื่อ present ให้ลูกค้าได้เห็นค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะอ่าค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเวลาลูกค้าซื้อแล้วเราเขาไม่มีตัวเปรียบเทียบอะมันจะยากมากค่ะ
โอ้ต้องมีการเปรียบเทียบนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
So this is a very good เพชรมือสองไหมครับ
ไม่มีค่ะ
No
ไม่มี
just first hand
เพราะว่า
No trade in เนาะ
ทำไมไม่ขายมือสองครับ
เราต้องเลือกคุณภาพเพชรทุกเม็ด แล้วก็เราต้องเป็นคนออกแบบแล้วก็ส่งให้งานช่าง เพราะว่าถ้าเป็นมือสองเราไม่สามารถคุมคุณภาพได้
นี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าไซส์เพชรมันเล็ก
Have a look อ๋อ this one no อันนี้ขนาด
ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้ากะรัตว้าว
ใช่ค่ะ
นี่วงแหวนนี่เป็น white gold สิบแปด K
สิบแปด K ค่ะ
โอ้
อันนี้มันเป็นทองเนาะ
อันนี้เป็นทองใช่ค่ะอ่าคู่นี้อยู่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ้โห
แพงที่ทอง
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแพงสุดนี่กี่กะรัตครับ
อันนี้หนึ่งกะรัตเจ็ดสิบเอ็ดตังค์
โอ้ หนึ่งจุดเจ็ด
ค่ะ
อ่ากะรัต
Seven million.
กะรัต
Karat.
หนึ่งจุดเจ็ด maybe เอ่อ one more than one million baht maybe ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเจ็ด
วงนี้หนึ่งล้านสี่แสน
อุ้ยหนึ่งจุดสี่ million Oh my god
Oh my god.
หนึ่งล้านสี่แสนคุณคุณจันทรา ปทุมวัฒนเวทนะครับ ที่ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเพชร กับคณะเจ้าหน้าที่ของกรมประเมินค่าทรัพย์สิน กระทรวงการคลังประเทศมาเลเซียครับ ซึ่งท่านสนใจดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยแวะมาดูเพราะที่นี่เป็นร้านเพชรชื่อดังครับ